สำหรับมาตรการเราไม่ทิ้งกันช่วยเหลือเงินเยียวยาแก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 ผ่านการลงทะเบียนเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com นะครับเริ่มทยอยคัดกรองและโอนเงินผ่านระบบบัญชีธนาคารและพร้อมเพย์นะครับให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์แล้วนะครับโดยวันนี้นะครับวันที่ 4 พฤษภาคม 2563 นะครับระบบจะทำการโอนเงินให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ผ่านการลงทะเบียนการรับโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย 100,000 รายก่อนนะครับโดยนายลวรณแสงสนิทนะครับผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังและโฆษกกระทรวงการคลังได้กล่าวเพิ่มเติมนะครับว่าเงินเยียวยาชดเชยรายได้จากโควิด -19 นะครับในสัปดาห์นี้คลังเตรียมโอนเงินให้กับผู้ที่ลงทะเบียนได้อีก 3 ล้านคนซึ่งจะทำให้มีผู้ที่ได้รับเงินเยียวยาทั้งหมดรวมแล้ว 11 ล้านคนนะครับ โดยแบ่งวันที่ 5 พฤษภาคมจะโอนเงินได้ประมาณ 800,000 คนและวันที่ 6 พฤษภาคมซึ่งตรงกับวันหยุดในอีก 100,000 คนนะครับและวันที่ 7-8 พฤษภาคมอีกวันละ 1 ล้านคนที่สำคัญผู้ที่เพิ่งได้รับสิทธิ์เงินเดือนพฤษภาคมนะครับเป็นเดือนแรกจะได้รับเงินเบิ้ลเป็น 2 เดือนรวมยอดเดือนเมษายนและพฤษภาคมเป็นอีก 10,000 บาททันทีนะครับ นอกจากนี้นะครับขอแจ้งให้ผู้ผ่านการตรวจสอบและยังไม่ได้รับเงิน 5,000 บาทเพราะมีชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อที่ลงทะเบียนซึ่งมีจำนวนมากนะครับให้รีบมาลงทะเบียนข้อมูลแก้ไขข้อมูลที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันตรงปุ่มสีเหลืองนะครับเพื่อเปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงินและเพื่อให้ระบบเร่งตรวจสอบและโอนเงินให้ในรอบถัดไปนะครับ รวมถึงขอแนะนำให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ไปพร้อมเพย์นะครับผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนด่วนนะครับเพราะจะทำให้การโอนเงินเข้าเนี่ยรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับไม่ต้องเข้ามาแก้ไขข้อมูลเลยนะครับ ส่วนกลุ่มที่ผู้ที่ยังไม่มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีก 400,000 คนนั้นนะครับจะต้องรีบมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมผ่านออนไลน์